STD Official สาระน่ารู้ ธรรมะ ข้อคิด การสอนคน จะใช้การสอนแบบเดียวกันมาสอนทุกคนนั้น ย่อมไม่ได้ผล หรือย่อมได้ผลไม่เท่ากัน เพราะจริตของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน และสติปัญญาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วย คนบางประเภทต้องสอนด้วยเหตุด้วยผล ต้องอธิบายชี้แจงให้เขารู้ให้เขาเข้าใจ ด้วยเหตุด้วยผล ต้องพูดกับเขาดีๆ ไม่ต่อว่าตำหนิ หรือใช้กำลังบังคับ จึงจะได้ผล คนประเภทนี้เรียกว่าคนรักดี ส่วนคนอีกประเภทหนึ่ง สอนดีๆ บอกดีๆ ด้วยถ้อยคำที่ไพเราะก็แล้ว อธิบายชี้แจงด้วยเหตุผลก็แล้ว เขาก็จะไม่ยอมรับ ต้องใช้ถ้อยคำแรงๆพูดด้วย จึงจะฟัง หรือบางครั้ง ถึงขั้นต้องดุด่าว่ากล่าวกันเลย ถึงจะยอมฟัง หรือถ้าแย่มากๆ ก็ต้องถึงขั้นลงไม้ลงมือ ใช้มาตรการบีบบังคับ โดยความรุนแรง ซึ่งก็คือใช้กำลังบังคับนั่นเอง ถึงจะเชื่อฟังก็มี คนประเภทนี้เรียกว่า คนไม่รักดี ใครก็ตามที่มีพ่อแม่ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหาย ที่เป็นคนดี มีเหตุผล ไม่ชอบดุด่าว่ากล่าว ไม่ชอบใช้กำลังบังคับ แต่ใช้หลักเมตตาบอกสอน ว่ากล่าวตักเตือน ด้วยเหตุด้วยผล ขอให้ท่านจงรับรู้ไว้เถอะว่า ท่านเป็นคนที่โชคดีที่สุดแล้ว ที่มีพ่อแม่ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายที่เป็นคนดีเช่นนั้น เพราะนั่นหมายถึงว่า พ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายของท่านเหล่านั้น ให้เกียรติท่านมาก และมองว่าท่านเป็นผู้ที่มีจริตของผู้ดี มีสติปัญญามาก จึงชอบคำพูดจาปราศัยและคำบอกกล่าวที่มีสาระประโยชน์อันไพเราะและมีเหตุผล ท่านจึงได้ใช้วิธีการสอนแบบสอนผู้ดีมาใช้กับท่าน ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายที่ได้อ่านหรือได้ฟังอยู่นี้ ตระหนักว่าตนเป็นผู้ที่มีปัญญาดีแล้ว ก็ขอได้โปรดใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงเถิดว่า ถ้าหากท่านไม่น้อมนำคำบอกสอนของท่านเหล่านี้มาประพฤติปฏิบัติแล้ว แต่กลับต้องรอให้ตัวเองนั้น ต้องถูกดุด่าว่ากล่าว ตักเตือนก่อน หรือถึงขั้นใช้กำลังเข้าบังคับก่อน จึงจะประพฤติตนเป็นคนดีได้นั้น แสดงว่าท่านเป็นคนเช่นไร ขอขอบคุณ บทความธรรมะจาก มองเป็นเห็นธรรม